ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ วิบากกรรมเมียนมาหลังการล่มสลายของราชอาณาจักรเผชิญกับการต่อสู้กับชาติพันธุ์ที่รุนแรงและเผด็จการทหารพม่า เราเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กหรือดูหนังหรือสารคดีหลายเรื่องถึงในยุคการปกครองของพระมหากษัตริย์ของอาณาจักรต่างๆภายในประเทศพม่าตั้งแต่พุกามคริสตศักราช 849 จนมาถึงโกนบองในปีคริสตศักราช 1885 และต่อด้วยผู้อ้างสิทธิ์ในพระราชบัลลังก์พม่าจากคริสตศักราช 1885 จนนำไปสู่ปัญหาชนกลุ่มน้อยและรัฐบาลทหารพม่าซึ่งต่างฝ่ายต่างก็หาจุดยืนของตนเอง เมียนมาซึ่งมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่าหรือสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา เป็นรัฐเอกราชในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพรมแดนติดกับอินเดียบังคลาเทศจีนลาวและไทย1 ใน 3ของพรมแดนพม่าที่มีความยาว 1,930 กิโลเมตรเป็นแนวชายฝั่งตามอ่าวเบงกอลและทะเลอันดามันด้วยพื้นที่ 676,578 ตารางกิโลเมตร พม่าเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 40 ของโลกและใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย พม่ามีประชากรราว 54 ล้านคน มีเมืองหลวงชื่อกรุงเนปยีดอและนครใหญ่ที่สุดก็คือย่างกุ้ง อารยธรรมช่วงต้นของพม่านั้นมีนครรัฐปยูที่พูดภาษาตระกูลทิเบตพม่าในพม่าตอนบนและราชอาณาจักรมอญในพม่าตอนล่าง ในคริสตศตวรรษที่ 9 ชาวพม่านั้นได้เข้ามาครอบครองบริเวณลุ่มแม่น้ำอิรวดีตอนบนและสถาปนาอาณาจักรพุกามในช่วงคริสตศตวรรษที่ 1050 ใช้ภาษาและวัฒนธรรมพม่าพร้อมด้วยศาสนาพุทธนิกายเถรวาทค่อยๆครอบงำในประเทศอีกด้วย อาณาจักรพุกามนั้นได้ล่มสลายลงเพราะการบุกยึดครองของอาณาจักรมองโกล และรัฐหลายรัฐก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 16 ราชวงศ์ตองอูก็ได้สร้างเอกภาพขึ้นอีกครั้งและเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วย ต่อมาในต้นศตวรรษที่ 19 ราชวงศ์กลบองก็ได้ปกครองพื้นที่พม่าและควบคุมมณีปุระและอัสสัมในช่วงเวลาสั้นๆ สงครามอังกฤษและการล่มสลายของราชอาณาจักรพม่าจึงตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในปีพ.ศ. 2429 ซึ่งเป็นช่วงที่ก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่สองเล็กน้อย ญี่ปุ่นก็ได้เข้ามามีบทบาทในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยได้ติดต่อกับพวกทักขิน ซึ่งเป็นองค์กรของนักชาตินิยมในพม่า ซึ่งมีองซานเป็นผู้นำของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยย่างกุ้ง เป็นหัวหน้า พวกทักขินเข้าใจว่าญี่ปุ่นจะสนับสนุนการประกาศอิสรภาพของพม่าจากอังกฤษ แต่เมื่อญี่ปุ่นได้ยึดครองพม่าได้แล้ว กลับพยายามหน่วงเหนี่ยวมิให้พม่านั้นประกาศเอกราช และได้ส่งองซานและพวกทักขินประมาณ 30 คนเดินทางไปที่ญี่ปุ่น เพื่อรับคำแนะนำและการดำเนินการเพื่อเรียกร้องอิสรภาพจากอังกฤษ เมื่อพม่านั้นได้รับเอกราชแล้ว ก็ได้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสหภาพพม่า โดยมีเจ้าสวยแตกเป็นประธานาธิบดีคนแรก และมีอูนุเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรก โดยพม่านั้นไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของเครือจักรภพแห่งชาติ เหมือนกับประเทศอดีตอาณานิคมของสหราชอาณาจักรส่วนใหญ่ รัฐสภาจึงเป็นระบบสองสภาก็ได้ถูกจัดตั้งขึ้น และมีการเลือกตั้งระบบหลายพรรคเกิดขึ้นในพ.ศ. 2494 2495 2499 และ 2503 ด้วยบริติชพิชิตพม่า หลังสงครามอังกฤษพม่าทั้ง3ครั้งในคริสตศตวรรษที่ 19 และประเทศก็ได้กลายเป็นอาณานิคมของบริติชก่อนจะได้รับเอกราชในปีพ.ศ. 2491 โดยในช่วงแรกๆมีการปกครองแบบประชาธิปไตย และหลังรัฐประหารในพ.ศ. 2505 พม่านั้นก็ได้ตกอยู่ภายใต้การปกครองแบบเผด็จการทหาร พม่าต้องเผชิญกับการต่อสู้กับชาติพันธุ์ที่รุนแรงมาตั้งแต่ทศวรรษที่ 1980 แล้วนำไปสู่สงครามกลางเมืองที่ยังดำเนินอยู่อย่างยาวนานที่สุดสงครามหนึ่งของโลก สหประชาชาติและอีกหลายองค์กรก็ได้มีรายงานการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ในปีพ.ศ. 2554 ก็ได้มีการยุบคณะทหารผู้ยึดอำนาจการปกครองอย่างเป็นทางการ หลังการเลือกตั้งทั่วไปในปีพ.ศ.
2553 และได้มีการตั้งรัฐบาลในนามพลเรือน แต่อดีตผู้นำทหารก็ยังมีอำนาจภายในประเทศ โดยผู้นำพรรคการเมืองส่วนใหญ่ยังเป็นอดีตนายทหารระดับสูงของกองทัพพม่า ดำเนินการสละการควบคุมรัฐบาล รวมไปถึงการปล่อยตัวองซานซูจี และนักโทษทางการเมืองทั้งหมดอีกด้วย มีการปรับปรุงสิทธิมนุษยชนและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จนนำไปสู่การผ่อนปรนการลงโทษทางการค้าและเศรษฐกิจอื่นๆ แต่ทว่ายังมีการวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติต่อชนกลุ่มน้อยโรฮิงญาของรัฐบาลพม่า และการสนองต่อการประทะกันทางศาสนา และแม้จะอยู่ภายใต้การบริหารโดยรัฐบาลพลเรือนอีกครั้งในระหว่างปีพ.ศ. 2559 ถึง 2563 แต่ก็ได้เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นอีกครั้งในปีพ.ศ. 2564 พม่าเป็นสมาชิกของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 และยังเป็นสมาชิกการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกขบวนการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดและบิมสเทคแต่ไม่ได้เป็นสมาชิกของเครือจักรภพแห่งประชาชาติ ระบอบกษัตริย์ของเมียนมาสูญสิ้นไปนานนับร้อยปีแล้ว พระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายคือพระเจ้าทีบอซึ่งทรงพ่ายแพ้แก่อังกฤษจนถูกบังคับให้สละราชสมบัติและถูกเนรเทศไปอยู่ที่เมืองรัตนคีรีในบริติชราชหรือประเทศอินเดียในปัจจุบันหลังสิ้นสงครามอังกฤษพม่าครั้งที่ 3 และสวรรคตเมื่อปีพ.ศ. 2459 เหตุการณ์ในพม่าที่นำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้จะเป็นแบบเรียนที่ผิดพลาดของระบอบประชาธิปไตยที่ไม่สมบูรณ์ มีการเข่นฆ่าแย่งชิงยึดอำนาจกันอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้นจนมาถึงปัจจุบันนี้ การพัฒนาประเทศก็เป็นไปอย่างไม่เต็มที่หรือเป็นไปไม่ได้เลยก็ว่าได้ แต่ที่จะพัฒนามากที่สุดของพม่านั้นก็คือด้านการทหาร แต่พม่าเองก็ต้องสูญเสียทรัพยากรต่างๆเพื่อแลกมาไม่ว่าจะเป็นด้านพลังงานแร่ธาตุในประเทศซึ่งรวมไปถึงการกู้ยืมจากจีนเพื่อมาพัฒนาอาวุธเพื่อเข่นฆ่ากันเองอีกด้วย และจะยังเป็นการยากยิ่งนักที่พม่าจะกลับมามีเอกภาพที่สมบูรณ์ได้อีกครั้ง ถ้าไทยเรามีการแข่งแย่งชิงดีโกงกินไม่เลือกหน้าไม่สามัคคีกันก็จะไม่พ้นจะเป็นชาติในยุคมืดที่ตกนรกทั้งเป็นเช่นพม่าได้ ไทยเราจะดีได้นั้นต้องกีดกันคนไม่ดีไม่ให้มาเป็นใหญ่ได้ดังพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีความว่า ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาทในพิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติ ในค่ายลูกเสือวชิราวุธ จังหวัดชลบุรี ในวันที่ 11 ธันวาคม พ.ศ. 2512 ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่สนับสนุน Lao_Hai Fang โดยการที่โอนเข้ามาในบัญชีและปุ่มขอบคุณ เพื่อต่อยอดให้มีช่อง Lao_Hai Fang ช่องเล็กๆ ช่องนี้ต่อไปได้ครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั่วจักรวาล โปรดคุ้มครองท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ